มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้โดยสารตกใจ หลังสะกิดถามโชเฟอร์เมื่อไหร่จะออกรถ เมื่อเวลา 13 นาฬิกาของวันที่ 27 มิถุนายนนะคะ ร้อยตำรวจเอกสมบัติสาแชร์ พนักงานสอบสวนสภ.บางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ได้รับแจ้งมีผู้เสียชีวิตภายในรถตู้โดยสารที่บริเวณท่ารถตู้โดยสาร บางแม่ไม้หมู่ที่ 3 ตำบลบางใหญ่ ริมถนนสาย 9 ห้อง บางใหญ่ ที่เกิดเหตุนะคะ พบรถตู้โดยสารสีขาว สายกรุงเทพ บางหลวง บางแม่ไม้ จอดอยู่ภายในรถนะคะ พบมีผู้เสียชีวิตนั้นเป็นชายใส่เสื้อสีขาว กางเกงขายาวสภาพนั่งพิงเบาะด้านหลังคนขับ ด้านขวา ตรวจสอบทราบชื่อนายสำเนียง เหมาลา อายุ 47 ปี เป็นคนขับรถตู้โดยสารคันดังกล่าวนะคะ เบื้องต้นไม่พบบาดแผลถูกทำร้ายและร่องรอยของการต่อสู้แต่อย่างใดค่ะ สอบถามนางยุพิน มานะชัย อายุ 72 ปีเล่าว่าตนเองได้มานั่งรอรถตู้เพื่อจะเดินทางไปร่วมงานบุญญาติที่กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ 10 นาฬิกาซึ่งรถตู้ได้มาจอดอยู่แล้ว และตนก็รอเวลาขึ้นรถจนถึง 11 นาฬิกา จึงได้เดินไปใช้มือสะกิดเรียกคนขับที่นั่งอยู่ในรถเพื่อสอบถามว่า เมื่อไหร่จะออกรถ แต่คนขับไม่ยอมตื่น นั่งตัวแข็ง เมื่อสังเกตดูพบว่าคนขับรถนั้นได้เสียชีวิตแล้ว จึงได้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ ด้านนายวิชาญศรีกระจ่างเจ้าของรถตู้โดยสารคันที่ผู้เสียชีวิตขับนะคะ กล่าวว่าได้รับนายสำเนียงเหมาลาอายุ 47 ปีมาขับรถได้เพียง 4 วัน และเมื่อช่วงเช้านายสำเนียงยังปกติดี และยังได้พูดคุยกับตนเองอยู่ก่อนจะออกรถจากกรุงเทพมหานครเพื่อมารับผู้โดยสาร ที่ท่ารถบางแม่ไม้จุดเกิดเหตุ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตคาดว่าน่าจะหัวใจวายเฉียบพลัน และญาติไม่ติดใจจึงมอบศพให้กับญาตินำไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ